ชีวิตหลังเกษียณครับ เกษียณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกษียณแล้วมาทำไส้เดือนครับผม มีความสุขกับการทำงานพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ไปขนขี้วัว แล้วก็มานั่งกินข้าว ใต้เขื่อนทุ่งกระโดนพี่น้อง เมื่อเช้าเดี๋ยวก็เตรียมของไปขาย มื้ออื่นไปขายหน้าที่หน้าศาลากลาง ไปอยู่เทอร์มินอลสามวัน โอ้ย สนุกสนานหลายพี่น้องเอ้ย ม่วนกุ๊บ ได้หมู่ได้พวกได้ ลูกค้าใหม่แซวสะเลยพี่น้องเอ้ยม่วนหลายม่วนหลาย หลายท่านก็จะเกษียณตามมานะครับ สามสิบ กันยายนนี้ขอบคุณครับ